กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่หัวฟูอีกแล้ว แล้วทุกวันศุกร์นะครับเราก็อยู่กันในเกม Short Life ภาคสอง อี พี สองครับผมตัวเบอร์ แม่ก็ดำเนินมาเป็นภาคสองแล้วนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะเออใครที่อยากให้พี่เล่นเกมแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไปได้เลยนะครับมาเพื่อการเสียเวลาฮะดัน อะไรวะเนี่ย ชีวิต ชีวิตหัวฟูเอ่อลูกโป่งเหรออ๋อลูกโป่งครับทุกคนเฮ้ย genius มาก ว้าว ผมกำลังบินไป <laughs> เมื่อใครมาเป็นคนคิดวะเนี่ยผมกำลังบินไป ว้าวโอ้โหเอาวะเอาวะ อะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องฮะ ไป เออ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห อะไรอยู่วะน่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้โหบาทาเพชฌฆาตเรียบร้อยอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยผ่านไปแบบไวควิด โอ้มันคือโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูถามจริงนะ ใครมันเป็นคนคิดด่านนี้โอ้ยเสียว ปืดโอ้โหเสียว ระวังอันตราย มันคืออะไรหรือมีดบินฮะเราเห็นแล้วมีดบินโอ้ย ถึงแม้ผมจะโดนคาตานะเสียบหัวแต่ผมก็ไม่เจ็บไม่คันเลยทุกคนมันเป็นเรื่องปกติ อะไรวะเนี่ยลูกโป่งเหรออ๋อกระโดดขึ้นลูกโป่งหรือเปล่าเอามา ว้าว อะไรวะเนี่ย อ้าว <laughs> สภาพผ่านนานนี่คือไม่น่ารอดชีวิต <laughs> มันบอกให้อยู่ตรงนี้ฮะเอาไป ไปเลยว้าว อุ้ยไอ้เหี้ยลูกระเบิด อ้าวฮัลโหล ไม่ บักซะอีกไอ้เวรได้ โอ้ย เลยบักครับทุกคนเอาใหม่ ลองยืนดิลองยืนดิ ไปเลยจ้า มันต้องให้นั่งว่ะ ไปเลยจ้าวู้ เออ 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 สวย กระโดดไปแล้วจ้า โอ้ สภาพกู ไปแล้วจ้ะ อันนี้มันเป็นหอยเม่น เออ โย โอ้ มีเหยียบต้นไม้ด้วย เฮ้ย ด่านมันจีเนียสนะเนี่ย โอ้โห ว้าว โอ้ย อ้า อะไรวะเนี่ย เราต้องคานไปแน่เลยทุกคน อ่ะคานคาน วับ วับ สวย อันนั้นช้อน ช้อน ซ่อม ซ่อม สบาย สบาย เอ้า โดนได้ไงพี่เบราค่อยไป อันนี้เป็นช้อนซ่อมนะครับ ไปแล้วจ้า แล้วนี่อะไรมีดโกน โอ้โห สบาย สบาย ชิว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 ค่อยๆไปฮะ นี่ไง อะไรอยู่วะน่า อาจารย์ อาจารย์ วิ่งไปแล้วครับ โอ้ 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 เสียวตูด เสียวตูด มา อันนี้อะไรต้องกระโดดอ่ะฮึบอ๋อเฮ้ย ปลาไหลเลย มา โอ้โห เชียอะไรวะนะ โอ้ย เชียอะไรครับพี่เฮีย แอะ มาตรงนี้อีกแล้วฮะ ไป โอ้ย โอ้พี่ว่าเราต้องหนีลงมาตรงนี้แน่เลย ชัวร์ป้าบ ไปแล้วจ้า วู้ เอ้าไอ้เหี้ยติด ไว้หลบ โอ้โห โอ้ยโชคดีที่เราเก่ง เออ อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โห สิ่งของพวกมึงเยอะเนาะ โอ้ โห โอ้โห เส้นชัยอยู่ข้างบน คุณเหลือจะเชื่อ เอาละครับผมก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมาก อ่ะขอบคุณทุกอะไรทุก subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกการ support กันเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไป จ้า